ขยับไปดูในส่วนของพลตำรวจโทพิสันจุนิโลกนะครับอดีตเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลวันนี้สด่ๆร้อนๆเขาได้มีการไปแถลงเกี่ยวกับที่
ครับ ใช
สมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็คือมีเรื่องของการ
อ่า
ใช้จ่ายเงินนะโดยฟุ่มเฟือยแล้วก็รวมไปถึงการผิดข้อบังคับข้อตกลงอะไรต่างๆนะครับก็ยกตัวอย่างมา4ข้อวันนี้มีการแถลงการที่
ครับผม อ่า
โรงแรมนะครับก็ต้องบอกว่าพูดหลายๆเรื่องนะโดยเฉพาะการจะยื่นเรื่องไปที่กกท.นะครับเพื่อให้อาจจะมีโอกาสถอดถอนอะไรเงี้ยนะครับก็เรื่องแรกเนี่ยก็คือสภากรรมการเนี่ย
ครับผม อ่า
รับเงินเดือนจากสมาคมเนี่ยไม่ผ่านการพิจารณาของที่ประชุมสภากรรมการนะครับแล้วก็ที่ประชุมใหญ่ก็คือเหมือนขึ้นเงินเดือนให้โดยอัตโนมัติพนักงานบางคนสมมุติว่าจ้างมาเนี่ย
อ่า
คนนี้ไม่ผ่านการโหวตจากคนในสมาคม
ครับผม
จ้างมาเลยแล้วก็ให้เงินเดือนสูง
ครับ อ่า
เขาก็เลยมองว่ามันไม่ถูกต้อง
ครับผม
อีกหนึ่งจุดก็คือ2ท่านนะครับก็คือคุณพาทิตสุภาพงศ์แล้วก็เบนจามินตันนะครับคนแรกเนี่ยคือคุณพาทิตเนี่ยโดนก่อนเลยก็คือเรื่องของการนำภรรยาเข้ามาเป็นคนรับเงินเดือนแทน
ครับ อ่า
อันนี้อาจจะทำให้มีการเพื่อเสียภาษีน้อยลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าบิ๊กเจี๊ยบก็
ครับผม
ให้ข้อสงสัยนะครับรวมไปถึงเบนจามินตันก็เอา
อ่า
ภรรยาเหมือนกันนะครับทันทิทันลวงนะครับก็เป็นภรรยาของเบนจามินเนี่ยเข้ามาทำงานในบริษัทไทยลีกด้วย
ครับ อ่า
ซึ่งมันดูแล้วมันจะ ยังไงอะไรยังไงนะครับอีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของ
ครับผม อ่า
มีการ ลดเงินเดือนนะครับประกาศ ในเรื่องของบังคับให้คุณจินดาภาชุติการทิติเนี่ยผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยลาออกจากสมาคมและย้ายไปทำงานที่บริษัทไทยลีก
อ่า
ซึ่งจากที่ทำงานที่สมาคมเนี่ยเงินเดือนเดือนละ
ครับผม
48,500 บาท
แล้วไงต่อ
เหลือเดือนละ 35,000 นะฮะโดยไม่มีความเป็นธรรม
ลดไป13,000
เคยลดไปหายไป 13,000ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบไม่รับความเป็นธรรมนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการถือหุ้น
อ่า ครับผม อ่า
ของบริษัทไทยลีกแล้วก็สมาคมอันเนี้ยเคสเนี้ย ไม่รู้ว่าผิดกฎประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือเปล่าคือพอบริษัทไทยลีกกับ
อ่า
สมาคมเนี่ย
ครับผม
หัวเป็นคนเดียวกันนะครับก็มีการจัดสรรปันส่วนเรื่องของโบนัสคนละ1เดือน
อ่า อ่า
ซึ่งเท่ากับว่า นายกสมาคมรับ2ทาง
ครับ
นะฮะส่วนทางคนอื่นๆก็ได้แค่ทางเดียวอะไรเงี้ยไทยลีกก็ไทยลีกทางเดียวอะไรเงี้ย
ครับผม
สมาคมก็สมาคมทางเดียวอะไรเงี้ยนะก็เลยเกิดเรื่องขึ้นนะครับ
อันนี้เป็นในส่วนของบิ๊กเจี๊ยบแถลงนะ
อ่ะ บิ๊กเจี๊ยบแถลงนะครับก็
เดี๋ยวรอสมาคมบ้าง
ไม่รู้ว่า
อ่า
จะจบลงเอยยังไงแต่ว่า
ครับ
ทางบิ๊กออสเองก็มี feedback กลับมาแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องนี้นะครับนี่เป็นทางฝั่งของบิ๊กเจี๊ยบกันครับ
ครับผม